ทีนี้ในชุดสัญญาชุดคล้ายๆกันใกล้ๆกันคำกรีกับพม่าเนี่ยมีปัญหามากเนื่องจากปัญหาของพม่าเนี่ย complicate กว่า มันไม่ใช่ปัญหาระหว่างไทยกับพม่าละ พื้นที่ชายแดนทั้งหมดอ่ะมันกลับมีกลุ่มชาติพันธุ์กองกำลังติดอาวุธ มีปัญหาเรื่องการค้ายาเสพติดค้ามนุษย์อะไรปนเปอยู่ในนั้นมากมายนะครับสงครามกลางเมืองในพม่าเนี่ยทำให้การปักปันเขตแดนระหว่างไทยกับพม่าเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ 2,000 กว่ากิโลเมตรทำได้50กว่ากิโลเมตร
เหรอ
50เองเหรอครับ
50กว่ากิโลเมตรอยู่อย่างนั้นน่ะตั้งแต่ผมหัดทำวิจัยจนปัจจุบันมันไม่มีความคืบหน้าเลย แล้วก็ในหลายๆเขตมีสนธิสัญญาหลายตัวหลายท่อนเนี่ยก็ใช้บางทีก็ใช้แม่น้ำบางทีก็ใช้ภูเขาบางทีก็ใช้เขาใช่เช่นใช้แม่น้ำเนี่ยถ้าเป็นกับฝรั่งเศสแม่น้ำโขงเนี่ยเขาก็ใช้ร่องน้ำลึก แต่ทางนู้นก็บอกว่าเอาฝั่งแม่น้ำของทั้งสองฝั่งแล้วตัวแม่น้ำล่ะไม่รู้ยังเถียงกันไม่จบนานวันเข้าแม่น้ำดันเปลี่ยนทางเดินอย่างแม่น้ำเมยเปลี่ยนทางเดินนะตรงแถวคอกช้างเผือกเนี่ยก็กลายเป็นพื้นที่ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยน่าจะเป็นของไทยตอนนี้กลายเป็นของพม่าเพราะว่าแม่น้ำมันเปลี่ยนทางเดินออกไปใช่ไหม อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ค้างคากันมาอยู่จนปัจจุบันก็ไม่สามารถที่จะสามารถปักปันเขตแดนระหว่างทั้งสองชาติได้มันเป็นปัญหาที่ การเมืองมัน ‘ซับซ้อน’ ขึ้นมาเมื่ออย่างพื้นที่ ซึ่ง หลายๆที่เนี่ย เข้าไม่ถึง พอเกิดปัญหาประเด็นอย่างเช่นว้ามา ‘ซับซ้อนมากเลย ว้ามาไทยบอกว่ารุกดินแดน ว้าก็บอกว่าคุณก็ไปคุยกับเนปิดอร์เดี๋ยปัญหาเรื่องดินแดน <laughs> มันเป็นหาเรื่องระหว่างประเทศกูจะไม่ให้ผมถอนทหารอะไรยังไงไม่เกี่ยวผม ไม่เป็นตัวแทนรัฐบาลเนปิดอร์สุดแล้วไทยก็ไม่รู้จะทำยังไงตกลงก็ไป โทรศัพท์ไปทางทหารไทยรัฐมนตรีต่างประเทศโทรศัพท์ไปที่เนปิดอร์บอกว่าเนี่ยว้าเขารุกดินแดนช่วยไปบอกเขาถอนหน่อยเขาบอกว่าผมบังคับว้าไม่ได้อ่ะ เพราะฉะนั้นปัญหาเขตแดนระหว่างไทยกับพม่าก็เลย ‘ซับซ้อนขึ้นมาอีกระดับ ในระดับที่แตะต้องไม่ได้เนื่องจากมีกองกำลังแล้วฝ่ายนู้นก็เข้าไม่ถึงนะครับ